สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยจักรพันธ์นะครับ มีน้องๆหลายคนถามถึงเรื่องวิธีการเริ่มต้นฝึก Sleep ไม่ใช่ฮะ Sweep Picking นะครับ Sweep แปลว่าการกวาดนะครับ กวาด สายนั่นเองนะครับ หลักการเบื้องต้นของการเริ่มต้นฝึกก็คือ sweep เป็นเรื่องของมือขวา นะครับ มือซ้ายเราก็นำสิ่งที่ง่ายๆอย่างเช่น Arpeggio การกระจายโน้ตในคอร์ดมาเล่น แต่ทีนี้ผมให้เพ่งสมาธิไปที่มือขวาก่อนนะครับ หลักการก็คือ ทำยังไงเราจะไปแตะสายล่างได้เวลาเราดีดลงเนี่ยแตะผมดีดสาย2ไปแตะสาย1ดีดขึ้นให้แตะสายดีดขึ้นสาย1ให้แตะสาย2เมื่อแตะจนชินแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มจำนวนสายนะครับ เป็นการดีด inside outside เดี๋ยวจะซูมสุดแล้วนะฮะ inside และ outside นะครับ ผมจะทำการดีดลงที่สาย2มาแตะสาย1นะครับ ลงที่สาย1แล้วก็ลงขึ้นที่สาย1ลงลงขึ้น ฝึกแล้วก็จับเมโทรนอมไปด้วยนะครับ3พยางค์ตัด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  ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมี outside เมื่อกี้เรียกว่า outside picking นะฮะ ก็คือ ลงลงแล้วก็ขึ้น อ้อมเข้ามาดีดลง ตัวนี้จะเป็น outside นะครับ แต่ถ้าเป็น inside เนี่ยจะเป็น ขึ้นดีดขึ้นก่อน ขึ้นลงขึ้น ขึ้นเม็ดสุดท้ายเนี่ยจะต้องมาแตะสาย2นะฮะ ขึ้นลงขึ้นนะฮะ จะยากกว่านะครับ outside inside ต้องฝึกสลับกันให้ได้นะครับ outside inside out in โอเค พอเราคล่องมือขวาแล้วนะครับ นานหน่อยนะฮะกว่าจะคล่อง อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉย ทีนี้ก็มาเล่นเป็น arpeggio C นะครับ ช่องที่ 12 นิ้วกลาง นิ้วกลาง12 นะครับ ไอ้ใช่13 นี่พูดผิด 13 นะครับ ดีดลง 12 ดีดลง แล้วก็นิ้วก้อย 15 ดีดขึ้น เนี่ยลงลงขึ้นลงลงขึ้น มันก็ได้arpeggio ของ C major ฝึกเป็น outside ก็ได้นะครับ ดีดขึ้นก่อน ผมสามารถสลับมันได้นะครับ สมมติเรานับเป็นเอา4รอบ 1 2 3 4 in 4รอบนะสามารถที่จะพลิกได้เลย ทีนี้มาลองบวกกับการอันนี้จะเป็น3พยางค์นะ3โน้ต1 2 3 1 2 3ลองเป็น4โน้ตเราจะ pull off นะฮะ1 13นะครับ2 12สาย1นะฮะดีขึ้นนิ้วก้อย pick มาติดนะฮะติดสาย2ไว้แล้วก็เกี่ยว อันนี้ถ้าเป็น outside เราต้องมา อ้อมมาด้านบนนะฮะ ถ้า inside มันจะ มาแตะเพื่อดีดขึ้น เล่นช้าๆก่อนนะครับ เราจะเล่นเป็นพวก12คีย์ก็ได้จาก C G D A E B G flat D flat A flat E flat B flat F ก็จะได้12คีย์ไว้ฝึกแต่ฝึกกับที่ก่อนก็ได้ครับฝึกจาก C ก่อน inside ผมยังไม่ค่อยคล่องเลยฮะ outside นี่คล่องมากนะครับเราก็ฝึกในลักษณะนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับเราถึงเพิ่มจำนวนสายขึ้นเป็น3สายแล้วก็5สายตามลำดับก็จะใกล้ๆเคียงกันฮะ นี่3สายนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูที่3สาย เหมือนเดิมจะมี out และ in นะ in 5สาย เดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อๆกันไปนะครับลองฝึกที่2สายกันดูก่อนครับผมสวัสดีครับ